สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำกับผม Teddy และรายการ Zad Channel ทุกวันเที่ยงตรงและ สองทุ่มครับ กับสาระดีๆ ในการใช้โทรศัพท์มือถือแอพพลิเคชัน และความรู้ทั่วไปครับสำหรับวันนี้ฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ Line Application นะครับผม เนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเรื่องนี้มานะฮะแล้วผมเองก็เอ้ยมันบางทีมันอธิบายด้วยคำพูดค่อนข้างลำบากนะฮะมันไม่เห็นภาพนะครับคุณผู้ชมฮะเรามาดูภาพกันเลยดีกว่าครับสำหรับตอนนี้นะฮะเรื่องราวที่จะบอกตอนนี้นะฮะเอามันหายไปไหนเราเอาเจอแล้วครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของเรื่องก็คืออยู่ดีๆเช้าวันหนึ่งฮะคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับและพบว่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งของคุณผู้ชมนะครับขึ้นคำว่าไม่มีสมาชิกในห้องแชทครับผมนั่นเกิดอะไรขึ้นจ้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนิดนึงนะครับ ปั๊บเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับผมในอันดับแรกนะฮะคุณผู้ชมจะยังไม่เจอหน้านี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเจอไอ้หน้าข้อความที่เขาพูดคุยกันตามปกตินั่นแหละเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะก็จะมีรูปมีภาพมีอะไรต่อมีอะไรตามปกตินะครับมีอะไรขึ้นมาพวกนี้ฮะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผมแต่ว่าฮะข้างบนนี้นะครับเขาเขียนว่าไม่มีสมาชิกในห้องแชทนะครับผมคุณผู้ชมฮะและในส่วนด้านล่างนะครับเขาก็จะบอกว่าไม่มีใครอยู่ในห้องแชทนี้ฮะอ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะเมื่อคืนยังคุยกันดีๆอยู่เลยก็คุยกันสนุกสนานอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะเราก็มาดูนิดนึงนะครับผมนี่ฮะเมื่อคืนนี้ครับผมตอนสี่อาทิตย์สี่สิบเก้านาทีครับ มีการอนุญาตให้เชิญเข้ากลุ่มด้วยลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ฮะมีคนไปคลิกอนุญาตตรงนี้นะครับจากนั้นก็มีคนคนหนึ่งนะฮะใช้ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะฮะเขาเข้ามาร่วมแชทครับผมคุณผู้ชมฮะเขาเข้ามาร่วมแชทฮะหลังจากนั้นครับผมเกิดอะไรขึ้นฮะพอเขาเข้าร่วมมาปั๊บนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาก็จัดการลบฮะลบฮะเจ้าคนคนนี้นะฮะลบทุกคนที่อยู่ตรงนี้ลบออกจากกลุ่มนะฮะลบออกจากกลุ่มลบออกจากกลุ่มฮะเขาทำการลบออกไปหมดเลยฮะจนกระทั่งในห้องนี้นะครับไม่มีสมาชิกใดๆทั้งสิ้นเหลืออยู่เลยครับผมนี่ฮะก็เป็นมนุษย์แปลกประหลาดที่อยู่ดีๆเข้าปั๊บมาก็จัดการลบทุกคนออกไปจากกลุ่มฮะทำให้กลุ่มนี้ครับมา เอ่อไม่เหลือใครเลยถามว่าถ้าเชิญกลับคนกลับเข้ามาอีกได้ไหมสามารถทำได้นะครับแต่บังเอิญบังเอิญนะฮะเจ้านี้ฮะเก่งครับผมคุณผู้ชมฮะปั๊บนะฮะเขาจัดการบล็อกการเชิญด้วย คิว อาร์ Code ทั้งหมดเลยฮะตรงนี้ฮะหรืออีกในหนึ่งก็คือผมไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มแล้วนะฮะ no member แล้วนะครับ no member ฮะเนื่องจากว่าเขาจัดการลบผมออกไปจากสมาชิกกลุ่มแล้วเราก็จึงไม่สามารถจะเชิญใครกลับเข้ามาได้อีกครับผมในกรณีนี้นะฮะมีวิธีอยู่สองวิธีนะครับคือหนึ่งนะฮะตั้งกลุ่มใหม่นะฮะ new group นะฮะ G R O U P ฮะตั้งกลุ่มใหม่ขึ้นมาแล้วจัดการเชิญเพื่อนของเราเข้ามาอีกครั้งนะครับวิธีที่สองครับคือพึงระวังไว้เสมอว่าอย่าให้คนแปลกหน้าหน้าแปลกอย่างเท็ดดี้เข้ามาในกลุ่มนะฮะเพราะเท็ดดี้อาจจะกลายเป็นพวกโรคจิตนะฮะเข้ามาลบกลุ่มของคุณผู้ชมออกไปก็ได้นะครับผมเจอหน้าใครแบบหน้าตาอย่างผมนี่อย่าไปเชิญเข้ากลุ่มนะคุณผู้ชมนะโอเค ทีนี้นะฮะคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจำชื่อไอ้เจ้านี่ไว้สิจำชื่อมันไว้อย่าเชิญมันเข้ากลุ่มนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าชื่อเนี่ยเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ฮะเปลี่ยนได้ตลอดตามความต้องการเลย รูปก็เปลี่ยนได้ตลอดนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นฮะโอเคเลยนะครับ ก็พึงระมัดระวังฮะอย่าให้คนแปลกหน้าหน้าแปลกเข้ามาในกลุ่มนะครับแล้วเขาจะจัดการลบกลุ่มลบของเขาตรงของเราออกจากหมดฮะถามว่ามันซีเรียสมากไหมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากหรอกฮะเพราะเราก็ตั้งกลุ่มใหม่แล้วเชิญเพื่อนเราเข้ามาใหม่ได้ แต่บางทีมันเป็นกลุ่มบางกลุ่มที่เราอยากอยู่แบบนี้ฮะบางทีมันก็รวบรวมกันลำบากเนาะไม่ได้เป็นเพื่อนกันครับผมโอเคเนาะคุณผู้ชม ตรงนี้เคลียร์นะฮะว่าทำไมอยู่ดีๆเข้ามาแล้วไม่มีสมาชิกไม่มีใครแชททำไมห้องแชทยังอยู่เลย ชื่อคนที่อยู่ในนั้นก็ยังอยู่เนี่ยฮะคือคำตอบทั้งหมดที่จะบอกกับคุณผู้ชมในวันนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับผมสวัสดีครับ